Party, I just
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa มาแล้วจ้า รู้สึกตื่นเต้นกับการปรากฏตัวของลิซ่า หลังจากห่างหายไปนาน ปรากฏตัวครั้งนี้ไม่ธรรมดา อยู่บนเรือยอชต์อย่างหรูหรา ลิซ่าไปร่วมงานเลี้ยงแท็กไฮเยอร์ แน่นอนก็ต้องมีพี่อลิกอยู่ด้วยและอีกคนตัวติดตลอด ผู้ชายที่ลิซ่าไว้ใจที่พร้อมอยู่เคียงข้างลิซ่าอย่างคุณเฟสเดริก มีการจัดงานเลี้ยงหรูหราอลังการ และชอบชุดที่ลิซ่าใส่มาก เป็นชุดแบรนด์ของคนไทย ซึ่งเป็นชุดที่รีไซเคิลเป็นแบรนด์ที่สวยมาก และเจ้าของแบรนด์ก็มีการโพสต์ ไอ จี Story และอัปเดต ไอ จี เป็นแบรนด์พิพัชรา มีการเล่ารายละเอียดการทำชุดนี้ ชุดนี้ทำมาจากฝาน้ำที่ใช้แล้วผสมกับกล่องข้าวสีใส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำจากฝาน้ำสีทอง และประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำจากกล่องพลาสติกใส่อาหาร ทั้งหมดเป็นสีจากธรรมชาติ และทำอย่างพิถีพิถันภาพชุดที่ออกมาจึงสวยมาก ทางแบรนด์เขาทำเหมาะกับชุดที่ใส่ในงาน After Party ใส่แล้วมันกระทบแสงได้ดี ชุดสวยมาก บวกกับรูปร่างลิซ่าด้วย หุ่นดี perfect อะไรขนาดนั้น แบรนด์เขาทำชุดนี้เป็นพิเศษเฉพาะลิซ่าด้วย มีการสลักชื่อลิซ่าบนชุด ถือว่าชุดนี้เป็นชุดที่พิเศษชุดหนึ่งเลยทีเดียว ช่วงที่ลิซ่าตามหาเฟนเดริกนั้นน่ารักมาก เห็นวิดีโอนี้น่ารักมาก เหมือนลิซ่ากำลังตามหาเฟนเดริก เหมือนจะยกมือถือโทรหาเฟดแล้วเฟดก็มาพอดี อันที่จริงยังไงไม่รู้ แต่แอบจินตนาการแล้ว ว่าลิซ่าถามบอดี้การ์ดว่าพี่เฟนเดริกอยู่ไหนแล้ว การ์ดก็ตอบผมก็ไม่รู้ แล้วลิซ่าก็กำลังจะโทรหาพี่ทันใดนั้นพี่เฟดก็มาพอดี feel เหมือนนางเอกตามหาพระเอกและแล้วพระเอกก็มาพอดี สนุกกับการจินตนาการจริง
Party, I just.